สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้ลุงคมคนอุบลนะครับเด้อ ตื่นแต่เช้านะครับเนาะ ตื่นแต่เช้า บรรยากาศยามเช้า อากาศหมอกเย็นสบายนะครับ อยู่ทุ่งนาลุงคมคนอุบลนะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิหดผักหดหญ้านะครับ หดสวนที่ปลูกไว้ประมาณจัก 2 อาทิตย์นะครับ แล้วก็กลับมาบัดใหญ่เติบแล้วครับ สิหดสวนแล้วก็ หลังจากหดสวนแล้วก็สิไปยามมองใส่ไปเมื่อวานนี่ครับ มองนี่ใส่ปลาในสระครับ คิดว่าสิได้อยู่นะครับ ยามมองเสร็จแล้วก็จึงสิปลูกพริกนะครับเนาะ หดผักสิปลูกพริกก่อนสิไปงานผูกแขนคุณครูไก่นะครับเนาะ เพิ่นสอบได้ครูผู้ช่วยนะครับเนาะ อยู่จังหวัดบึงกาฬนะครับเนาะ ชมบรรยากาศหดสวนครับ ผักกำลังงามครับพี่น้อง ปลูกไว้ ปลูกไว้เจ้าของย้ายไปแล้วก็สิให้ยายตัวมาหดเอา ยายเพี้ยนให้โจโจ้ ให้ตุ๊กกี้ ให้หมอแจ๋ตัวมาหดเอานะครับ ลุงคมก็สิไปทำหน้าที่ต่างจังหวัดนะครับ ครับ อันนี้เป็นคะน้ากับคะน้านะครับเด้อ อาทิตย์ก่อนก็หดให้เบิ่งอยู่ อาทิตย์ก่อนบ่ใหญ่ปานนี้แล้ว มันนี่ใหญ่แล้วครับนี่ ใหญ่แล้วครับนี่ ครับ ปลูกไว้ให้ยายหดเด้อ หดเอาพอได้กิน ยามมาลุงคมก็มากินเด้อครับเด้อ บรรยากาศ ปลูกผักปลูกหญ้า ปลูกผักนะครับเด้อ มีกะหล่ำ มีกะหล่ำ มีคะน้า เดี๋ยวหดผักเราสิไปยาม ยามมองเนาะ อันนี้เป็นถั่วเด้อนี่ ถั่วฝักยาว กะหล่ำห่อ กะหล่ำปลี ถั่วฝักยาว กะหล่ำปลีนะครับ หลายอยู่ ปลูกไว้นะครับนี่ ทุเรียนต้นเก่า ทุเรียนต้นเก่า ทุเรียนกล้วย บรรยากาศทุ่งนานะครับ เกี่ยวข้าวแล้ว สีข้าวแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งลุงคมใส่มองไว้ครับ เมื่อวานนี้ ปลาอยู่สระ ปลาอยู่สระ เอาแนวไหนก็ได้ตัวเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเลี้ยงไว้ เฮาใส่มอง ใส่มองไว้ก็ตื่นขึ้นมาก็ได้กิน ครับ ในน้ำมีปลา ในนามีข้าวนะครับเด้อ ส่วนมากจะเป็นปลาเข็งผมเลี้ยงไว้ แต่ว่าปลาดุกนี่ลงขี้ตม เอาบ่ได้นะครับ มันครับลูกพี่น้องอ่ะ โอ้ แต่ว่าตายเว้ย ใส่ไปเมื่อคืนเมื่อวานนี่เนาะ
หนาว
มันหนาวเนาะ ก็พอได้ป่นครับ พอได้ป่นปลาเข็งนี่แหละครับนี่ ใส่ไว้ บ่ได้ยากอะปลาเนี่ย ใส่มองเอาโลด มันปลาในสระเนาะ พุ้นนะพี่น้องเอ้ย นี่มีแต่ปลาครับพี่น้อง ใส่ถิ่มไว้เมื่อวานนี่ค่ำๆ เดินสามารถกับมายามตัว ปันพี่ปันน้องกินนะครับเด้อ โอ้ ป่นปลาเข็ง ไปงานจักตัวนึงยังไง <laughs> ดูบรรยากาศครับเด้อ เนี่ยอาจจะเป็นป่นปลาเข็งแหละ ป่นปลาเข็ง นึ่งปลา นี่ครับ มื้อกินครับพี่น้อง ได้ไม้มานำพร้อม เอา พอได้กินอยู่ มาเก็บเกี่ยวข้าว หลังจากเก็บเกี่ยวข้าวเรียบร้อยนะครับเนาะ ก็จะไถเตรียมดินไหมครับนี่ เพราะว่าหน้าฝนมันจะได้เป็นปุ๋ยนะครับเนาะ จ้างรถไถมา มาไถเตรียมดินไว้ครับ เตรียมไว้หน้านานะครับเนาะ นี่ครับ กิจกรรมมานี่ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นไถซะก่อน จังสิไปปลูกพริกเนาะ ยังค่ำ ยังบ่คันค่ำปานใดนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเด้อบรรยากาศนะครับเด้อนี่ เพิ่นถอยเอาเลยนี่ครับ <laughs> มันคือบ่แล่นเป็นวงกลมเนาะ เนาะ เสียเวลาบ่ ฮะ มันจะแล่นเป็นวงกลม บรรยากาศดีนะครับพี่น้องครับ เอา อายะ โอ้ แกน มันใหญ่ลูก เปิดเนาะ แกน เตรียมหลุม ปลูกพริก เอาละ ดูแลเอาแค่ 10 ต้นพอ นะลูกครูนะ <laughs> ดูแลเอา ปลูกให้แล้วดูแลเอานะลูกครูนะ แค่ 10 ต้น ไม่ต้องเยอะ ก็กินได้นะครับ ไม่ต้องเยอะ นี่ อีกสองต้น